สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขา สามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ หลากหลายปีหลากหลายรุ่นไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้ใหม่ๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ จะมีทั้งแต่ง วี ไอ พี แบบเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง สองจุดห้า เครื่อง สามพัน ไว้บริการให้กับคุณลูกค้าครบทุกรุ่นเลยค่ะสนใจนะคะ แวะเข้ามาชมได้ทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะ ทางธนาคารได้ร่วมกับทางเต็นท์นะคะ จัดโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน ต่อให้อีกหนึ่งเดือนค่ะ ตอนนี้ยังทันนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้รับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมกับดอกเอ่อรับดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนะคะ สนใจเข้ามาชมนะคะ มาทำสัญญาได้เลยค่ะ ยังมีเวลาทันนะคะ ใช้ระยะเวลาในการทำสัญญา สามถึงห้า วันก็ทราบผลแล้วค่ะ คันที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดา สีเทาค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่อยากแนะนำมากๆเลยค่ะ เป็นปีใหม่ด้วยนะคะ ออปชั่นต่างๆ ครบค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ ใส่สเกิร์ตให้รอบคันแล้วนะคะ อุปกรณ์ไฟต่างๆ กระจังหน้าใหม่มากค่ะ คุณลูกค้าลองดูได้เลยนะคะ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่สภาพดีมากๆ ปีใหม่ด้วยนะคะ สองพันสิบแปด ค่ะ สภาพเครื่องยนต์นี่ใหม่กิฟเลยนะคะ รอยแต้มสี รอยซีลยางยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ นี่เลยนะคะ อุปกรณ์ไฟต่างๆนะคะ ใหม่มาก สภาพดีมากค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ นี่นะคะ มีกันสาดกันน้ำฝนให้แล้วค่ะ สีนี้เดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยทำสีค่ะ นี่เลย แม็กขอบ สิบแปด ยางใหม่ สวยงามมาก นี่นะคะ แม็กเท่มากเลยค่ะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ ผ้าม่านรอบคันค่ะ ชายคุยนะคะ นี่นะคะ ดูสภาพการใช้งานนะคะ แผงประตูนะคะ ไม่มีรอยเลยค่ะ ซุ้มล้อนะคะ สภาพใหม่มาก แผ่นพาเลทค่ะ ไม่มีรอยน้ำกรดเลยนะคะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ คุณลูกค้าสามารถฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดีเครื่องแน่นมากนะคะ เราตรวจเช็คทุกระบบให้แล้วค่ะ เครื่องเล่นนะคะ จอเจ็ดนิ้วค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น วี ไอ พี โทนสีครีมตัดกับสีดำค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเบาะจะเป็นสีดำค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ นี่นะคะ มีปุ่มปรับระดับไฟอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์นะคะ ไฟสว่าง <coughs> ไฟสว่างมากนะคะ ด้านหน้า ค่ะ นี่นะคะ สเกิร์ตด้านข้างรอบคันนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังค่ะ ภายในสะอาดมากนะคะ เราตีปิดตรงทางขึ้นด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะ วี ไอ พี สี่แถว สิบสอง ที่นั่งค่ะ นี่นะคะ เป็นโทนสีครีมค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นสีดำ ดีมากเลยค่ะ ด้านหลังก็จะกันเปื้อนได้นะคะ ด้านหน้าก็โทนสีครีม ตัดกับครีมสีดำเข้ากันมากเลยค่ะ ภายในก็หุ้มหนังรอบคันค่ะ ผ้าม่านรอบคัน คอนโซลนะคะ คอนโซล เป็นคอนโซลแบบเรียบนะคะ ทำให้ด้านหน้านี่นั่งได้สบายค่ะ คอนโซลนี่ก็สามารถนั่งได้นะคะ วางของได้ค่ะ หลังคา วี ไอ พี ค่ะ นี่นะคะ เป็นลายอ่างค่ะ สวยงามมากค่ะ มีไฟหลายสีนะคะ นี่ค่ะ เข้ากับตัวรถเลยนะคะ เบาะนะคะ ภายในหลังคาเข้ากันมากเลยนะคะ เป็นโทนแบบนี้นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ไฟสว่างนะคะ จะออกโทนสีเหลืองนิดหน่อยค่ะ ทีวีนะคะ ทีวี จอใหญ่มากนะคะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมค่ะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ นี่นะคะ ตรงลำโพงก็จะมีไฟด้วยนะคะ ทำให้สว่างมากขึ้นค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะ รถบางๆ เดิมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ รถบางมาก สีสวยมากค่ะ นี่นะคะ เป็นรถเดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ กระจกทุกบานของโตโยต้ายังอยู่ครบนะคะ แม็กสวยมาก สเกิร์ตรอบคัน นะคะ ด้านหลังค่ะ มีกล้องด้วยนะคะ นี่เลยด้านหลังนะคะ เป็นเบาะสี่แถวค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นโทนสีดำซึ่งเป็นกันเปื้อนได้ดีมากเลยนะคะ จะทำให้เบาะไม่เลอะง่ายค่ะ นี่นะคะ หลังคา หลังคาวีด้านหลังเสาหลังค่ะ มีระบบไฟด้วยนะคะ เบาะแถวสุดท้ายสามารถพับเก็บด้านข้าง แล้วก็วางสัมภาระได้ค่ะ เหมาะมากเลยนะคะคันนี้สำหรับรับจ้างวิ่งพนักงานนะคะไซส์สี่แถวนะคะ มีคุณลูกค้าอยากได้แบบนี้นะคะ ปีใหม่ๆ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ คุณลูกค้าดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมของเอ่อการผ่อนชำระนะคะ ค่างวดได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะคะ คันนี้นะคะใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น เท่านั้นค่ะ รถสวยๆ สภาพดีๆนะคะ แต่ง วี ไอ พี แล้ว พร้อมใช้เลยค่ะ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยค่ะ มีลำโพงเล็กตรงนี้ด้วยนะคะ ครบมากๆเลยค่ะคันนี้นะคะ ปีใหม่ด้วยวิ่งโรงงานวิ่งร่วมนะคะ ที่กำหนดปีนะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลยนี่ค่ะ เดิมๆนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ นี่นะคะดูพวงมาลัยนะคะ ดูการใช้งานนะคะ จากอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะคะ สภาพดีมากค่ะ มีเครื่องเล่นค่ะ จอเจ็ดนิ้วนะคะ การใช้งานค่ะ หนึ่งแสนต้นๆนะคะ หนึ่งแสนต้นๆค่ะ สภาพโดยรวมถือว่าน่าใช้มากๆนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สนใจนะคะ จะขอรูปเพิ่มเติม คลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติได้เลยค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดาค่ะ